これはなっておりませんわね。素敵なお料理が見つかればよいのですが。ほら。あーん。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม KaowsKung เช่นเดิม แล้วเรากลับมาในเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวนักเรียนฮารุนะชุดปีใหม่นะครับ อ่าซึ่งฮารุนะชุดปีใหม่เนี่ยจะเป็นตัว limited ที่จะมาในอนาคตของเซิร์ฟ Global ซึ่งค่อนข้างใกล้มากๆแล้วนะครับ ผมเลยจะมารีวิวถึงความน่าเปิดนะครับว่าตัวละครนี้เป็นตัว limited เนี่ยมันน่าเปิดแค่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันที่ข้อมูลนักเรียนกันก่อนเลยครับ สำหรับฮารุนะปีใหม่นะครับ จะเป็นตัวละครประเภท striker แนวหลังนะครับ ส่วนอาวุธที่ใช้ก็จะเป็น sniper เหมือนกับร่างหลักเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในร่างนี้ ประเภทการโจมตีจะเป็นกระสุนแดง และเกราะก็จะเป็นเกราะแดงเช่นกัน และพื้นที่ที่ถนัดนะครับ ก็จะเป็นกลางแจ้ง แล้วก็ในอาคารนะครับ ส่วนในตัวเมืองเนี่ยจะแย่มากไม่ควรนำไปใช้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็จะเป็นถุงมือผ้าโพกหัว แล้วก็นาฬิกานะครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันที่ skill ของฮารุนะกันต่อเลยครับ สำหรับ อี เอ็กซ์ skill หรือว่าท่าไม้ตายของฮารุนะนะครับ จะใช้คอร์สทั้งหมด ห้า ซึ่งค่อนข้างสูงเลยนะครับ จะทำการเล็งศัตรูเป็นจำนวน ห้า เป้าหมาย ซึ่งแต่ละเป้าหมายเนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ และจะมี damage เพิ่มเติมอีก เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายเดิม และศัตรูที่อยู่โดยรอบเนี่ยก็จะโดน damage จากตรงนี้เช่นกัน เท่ากับระเบิดของฮารุนะเนี่ยเป็น เอ โอ อี รัศมีวงกลมนะครับ และสามารถติดได้ ห้า เป้าหมาย แต่ว่าฮารุนะเนี่ยจะทำการสลับเลนศัตรูนะครับ เท่ากับว่าถึงศัตรูจะมีไม่ถึง ห้า ตัวจำนวนการระเบิดเนี่ยยังไงก็จะระเบิด ห้า ครั้งแน่นอน เพราะว่าบางตัวเนี่ยจะโดน mark ซ้ำนะครับ สมมุติศัตรูมีอยู่ สี่ ตัว ก็จะมีตัวหนึ่งที่โดน สองฮิตแน่ๆนะครับผม หรือถ้าสมมุติศัตรูมีแค่ตัวเดียวเลย ก็จะทำการ mark ศัตรูตัวนั้นเนี่ยเป็นจำนวน ห้า ฮิตเลย ซึ่งความเสียหายจากการ burst ตรงนี้เนี่ยมันแรงมากๆนะครับ นี่ศัตรูตัวเดียวเนี่ยคือโดนเป็นพันเปอร์เซ็นต์ได้เลย ทำให้เป็น อี เอ็กซ์ skill ที่แรงมากๆเลย และข้อดีค่อนข้างเยอะด้วย แต่ว่าข้อเสียก็จะมีตรงที่ cost ห้า อาจจะค่อนข้างเยอะ แต่เราสามารถไปเล่น combo กับตัวละครลด cost อีกมากมายได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึงนะครับว่าเล่นกับใครได้บ้าง เดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ normal normal skill จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สี่สิบ วินาทีนะครับ ก็คือการใช้ครั้งแรกเนี่ยจะใช้ต่อเมื่อเวลาในเกมผ่านไปทั้งหมด สี่สิบ วินาทีแล้วถึงจะเริ่ม buff ตัวเองครับ โดย buff นี้จะมีระยะเวลาอยู่ที่ สามสิบ วินาที เท่ากับจะมีเวลาแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นที่ฮารุนะจะไม่มี buff พลังโจมตีนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่ passive ต่อเลยครับ สำหรับ passive skill ของฮารุนะนะครับ จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเอง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และในกรณีที่ อัพปืน สอง ดาวขึ้นไป จะทำให้ passive ตัวนี้มีการอัปเกรดขึ้นนะครับ จะเป็นการเพิ่มความเสียหายประเภทระเบิดหรือว่ากระสุนแดงเนี่ยเพิ่มไปอีก สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ซึ่งมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเป็นตัวละครหนึ่งเลยที่ควรจะขึ้นปืนอย่างน้อย สอง ดาวขึ้นไปนะครับ หรือว่าขึ้นปืน สอง นั่นเอง เพื่อจะปลดล็อก passive อันนี้ขึ้นมา แล้วจะทำให้เป็นตัวละครที่สามารถนำไปตีบอส ได้แรง มากขึ้นไปอีกนะครับ สุดท้ายเราไปดูกันที่ sub skill ครับ สำหรับ sub skill ของฮารุนะนะครับ ก็คือเมื่อโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันของเป้าหมาย เป็นจำนวน สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบเจ็ด วินาทีนะ ซึ่งการโจมตีนี้เนี่ยจะนับ จากการโจมตีทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิงปกติ หรือว่าจะเป็นการใช้สกิล อี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะนับหมดเลย แต่จะมีโอกาสอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้าจะใช้สกิลนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ควรจะรอให้ฮารุนะเนี่ยโจมตีปกติจนกว่าจะติดลดพลังป้องกัน แล้วเราค่อยกดสกิล อี เอ็กซ์ Burst ไปเลยนะครับ อ่า ซึ่งสกิลนี้จะมี cooldown อยู่ที่ ห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือนำไป แปะ debuff ให้กับศัตรูจำนวนเยอะๆได้นะครับ สมมติเวลาไปตีไคเทนเรนเจอร์ใน phase หนึ่งที่มีจำนวนศัตรูเยอะเนี่ย สามารถแยกแปะได้เลยนะครับ ตัวละ สิบเจ็ด วิ หลังจากดูสกิลทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราไปเราไปดูข้อดีข้อเสียของฮารุนะ แล้วก็การใช้งานกันเลยครับ สรุปโดยรวมนะครับสำหรับฮารุนะปีใหม่เนี่ยเป็นตัวละคร damage สีแดงนะครับ หรือว่ากระสุนระเบิดที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่า damage ส่วนใหญ่เนี่ยมาจาก อี เอ็กซ์ หมดเลยนะครับ ไม่ต้องหวังตีปกติเลย ตีปกติเราจะเอามาแค่ลดเกราะศัตรูก่อนเท่านั้น แล้วเราค่อย burst ด้วยสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตามที่ผมบอกไปว่าสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยถ้าศัตรูมีเป้าเดียวก็แรงเหมือนกันก็คือ หนึ่งพัน กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แต่ถ้าศัตรูแยกเป้าหมายกันก็เคลียร์หมู่ได้ดีเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าอารมณ์เป็นฮิบิกิเลยนะครับ แต่เป็นประเภทล็อกเป้าแทนเท่านั้นเอง ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าขึ้นปืนสองได้เนี่ย damage จะ up ขึ้นไปอีกมากเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่ม damage ให้กับกระสุนแดงด้วยค่อนข้างเยอะเลยประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ถ้าเปิดแล้ว ขึ้นปืนได้ค่อนข้างคุ้มเลย สำหรับการใช้งานฮารุนะชุดปีใหม่เนี่ยในตอนนี้เซิร์ฟ เจ พี นะครับที่ใช้กันค่อนข้างจะเยอะเลยคือสนาม พี วี พี นะครับ เหตุผลที่เขาใช้ฮารุนะชุดปีใหม่ใน พี วี พี กันนะครับ ก็คือ สกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยถึง cost จะเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าได้เปิดก่อนเนี่ยแทบจะการันตีชนะเลย เพราะว่าใน พี วี พี ลงตัวละครได้แค่ สี่ ตัวเท่านั้น ในตำแหน่ง striker แต่ระเบิดของฮารุนะในสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยมันล็อก ห้า เป้าหมายนะครับ และส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่โดนล็อกจะการันตีตายแทบทุกตัวเลยยกเว้นแทงนะ ซึ่งสามารถล็อกได้ถึงแนวหลังเลย เพราะระยะการล็อกเป้าเนี่ยมันกว้างมากๆนะครับ ซึ่งใน พี วี พี เนี่ยก็คือทั้งสนามเลย โดนทุกคนแน่นอน เพราะฉะนั้นฮารุนะใครเปิดก่อนเนี่ยแทบจะการันตีชนะเลยนะครับ อารมณ์เหมือนกับเล่นอิโอริเลย ถึงอิโอริจะ cost สาม skill ออกเร็วกว่าก็จริง แต่ว่าฮารุนะเนี่ยถ้าออกเนี่ยการันตีแนวหลังตายแน่นอนนะครับในขณะที่อิโอริจะต้องยิงแท้งก่อนนะครับ แล้วก็ไปหวังให้แนวหลังได้ เพราะฉะนั้นฮารุนะเนี่ยค่อนข้างนิยมมากนะครับในเซิร์ฟ JP ตอนนี้ในการลง PVP ส่วนคอนเทนต์อื่นนะครับ เช่น raid boss raid boss เนี่ยไฮโลนิมัสนะครับยังไม่มีการนำมาใช้ เพราะว่าฮารุนะเนี่ยไม่ได้เด่นในที่ร่มขนาดนั้นนะครับผมพื้นที่ที่ฮารุนะถนัดจะเป็นกลางแจ้งซะมากกว่านะครับทำให้ไฮโลนิมัสยังไม่มีการนำมาใช้ เนื่องจากมีตัวอื่นที่ดีกว่านะครับ เช่นซาโอริไม่ก็โทคินะครับ ในส่วนของบอสอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีแดงนะครับ ก็คือไคเทนเจอร์นะครับ หรือว่าขุนไคเทนนั่นเอง ในบอสตัวนี้เนี่ยฮารุนะใช้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งจะใช้กันใน phase ที่สองเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ก็ phase แรกถ้าใครเล่นเก่งก็สามารถใช้ได้เช่นกัน เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่ไคเทนเนี่ยมันรวมตัวกันนะครับ ถ้ากะระเบิดแม่นๆเนี่ย แต่อันนี้คือต้องทำความเคยชินจริงๆ ในขณะที่ถ้าเป็นร่างหุ่นยนต์นะครับ phase สองเนี่ย ก็ตามที่ผมบอกไปว่าฮารุนะเนี่ย ถ้าเป็นกลางแจ้งแล้ว skill อี เอ็กซ์ มัน burst ห้าฮิตเนี่ย แต่ศัตรูตัวเดียวเนี่ย มันจะโดนแรงแบบมากๆเลยนะครับทำให้ เป็นตัว burst เลือดบอสที่ดีมากๆเลย แต่ตามที่ผมบอกนะครับว่าควรจะปืนสองขึ้นไป เพราะถ้าปืนถ้าแบบไม่ขึ้นปืนสองเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะไปใช้ตัว ละครนิยมอย่างมุสึกินะครับ ที่สามารถวางกับระเบิดบอสได้แทน มันจะทำ damage ได้เร็วกว่า แต่ถ้าฮารุนะปืนสองเนี่ยค่อนข้างจะสู้ได้เลยเผลอๆจะแรงกว่าด้วยซ้ำนะครับ ส่วนตัวที่เล่น combo กันเนี่ย หลักๆตอนนี้จะมีอยู่แค่สองตัวนะครับหนึ่งก็คืออุยนะครับ ก็คือเป็นตัวลด cost พื้นฐานเลย กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวฟูกะชุดปีใหม่นะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกันเลยในตู้เดียวกัน ต้องเรียกว่ามาเป็นตู้คู่กันเลยนะครับ และสองตัวนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้กดไว้ทั้งคู่นะครับ ส่วนฟูกะปีใหม่เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับ แต่หน้าที่หลักๆเลยก็คือการลด cost นั่นเอง สามารถมาเล่นกับตัวละครหลายๆตัวได้เลย เช่นฮารุนะปีใหม่เล่นคู่กันได้เลยนะครับ ทำให้ตัวฮารุนะปีใหม่เนี่ย ผมแนะนำว่าให้กดติดไว้นะครับ ยิ่งถ้าใครสาย พี วี พี เนี่ย ได้ใช้แน่นอน เพราะว่าค่อนข้างจะนิยมใน พี วี พี เลย หรือใครสาย raid boss ก็ควรกดไว้เช่นกันนะครับ เพราะว่าถือเป็นตัว damage กระสุนแดงที่ค่อนข้างจะแรงแบบเวอร์มากๆเลยตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะเก็บเพชรรอเลย และที่สำคัญเลยคือต่อจากฮารุนะปีใหม่เนี่ย จะมีมรสุมตู้ limited มารัวๆนะครับ เช่นมิกะ นางิสะ โทคิ จะมาติดกันรัวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บเพชรไว้ดีๆนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบ มีข้อแนะนำอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปครับ และไว้เจอกันครับ โชคดีครับผม บ๊ายบาย